เปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องเครียดๆมาดูเรื่องที่สร้างรายได้นะครับเพื่อเป็นการใช้เวลาว่างในช่วงหลังจากกรีดยางพาราซึ่งมักจะทำเฉพาะช่วงเช้ามืดก็ทำให้เกษตรกรที่ตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงเขารวมกลุ่มกันเพาะเห็ดสร้างรายได้เสริมนะครับคุณสนธยาแก้วขำมีโอกาสได้ไปที่ชุมชนแห่งนี้แล้วก็พบว่าล่าสุดเขาต่อยอดไปจนถึงการแปรรูปเห็ดแล้วนะครับ
เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมและเห็ดหูหนู ซึ่งเพิ่งเก็บมาสดใหม่ ถูกนำไปนึ่งก่อนนำมาบดผสมกับเนื้อไก่ สมุนไพรและเครื่องปรุงอีกหลายชนิดเพื่อเพิ่มรสชาติ ก่อนปั้นขึ้นรูปเป็นลูกชิ้นเห็ด เป็นหนึ่งในการแปรรูปอาหารจากเห็ดคุณภาพดี ของสมาชิกวิสาหกิจชุมชนเพาะเห็ด บ้านป่าแกตก ตำบลคลองเฉลิม อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง โดยลูกชิ้นเห็ดสามารถจำหน่ายได้ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยนอกจากช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มแล้ว อาหารซึ่งแปรรูปจากเห็ดยังมีรสชาติอร่อย และมีคุณค่าทางโภชนาการด้วย
เห็ดสามอย่างเนี่ยมันจะต่อต้านโรคมะเร็งด้วยนะคะ ซึ่งเราไป สืบค้นข้อมูลมาว่าเนี่ยเออมันจะต้มันจะต่อต้านเกี่ยวกับโรคมะเร็งด้วย เราก็ อยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ของเราก็มีเห็ดอยู่ด้วย เราก็เอามา แปรรูป นะคะ แล้วก็อันนี้เด็กก็กินได้นะคะ เด็กก็ชอบ
แม้โรงเรือนจะมีขนาดไม่ใหญ่โต แต่เห็ดนางฟ้าซึ่งเติบโตเร็ว และสามารถเก็บผลผลิตได้ทุกวัน ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะแรง ซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบต่อการเพาะเห็ด ทำให้สมาชิกมีรายได้อย่างสม่ำเสมอ เพียงแต่ต้องมีความขยัน ทั้งการเพาะเชื้อก้อนเห็ด รวมถึงต้องเก็บดอกเห็ดเพื่อส่งขายอย่างต่อเนื่อง
ขายได้ดอกดี เขาก็ชอบ เขาก็ติดต่อมาเรื่อยๆค่ะรายได้ก็ได้มาเรื่อยๆทุกวันค่ะบางทีก็นี่ก็จะติดต่อมาอีกร้อยก้อนค่ะเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้เขาจะเอาก้อน เพราะว่าเขาเห็นแล้วก็ว่ามีคุณภาพค่ะที่นี่ค่ะไม่เต็มที่ค่ะเนี่ยใจเต็มกับ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่ตำบลคลองเฉลิม อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง ประกอบอาชีพทำสวน โดยเฉพาะการทำสวนยาง ซึ่งหลังจากส่งขายน้ำยางแล้วจะมีเวลาว่าง การรวมกลุ่มเพาะเห็ดจึงเป็นการสร้างรายได้เป็นอย่างดีให้กับสมาชิก เนื่องจากจะมีรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตเห็ดสดทุกวัน แต่หากผลผลิตออกมามาก ก็จะนำไปแปรรูปเป็นอาหาร เพื่อป้องกันผลผลิตล้นตลาด
สมาชิกในกลุ่มทุกคนจะเน้นในเรื่องของการ ให้มีรายได้ทุกวันนะครับถึงแม้ว่าบางครั้งบางวันเราจะไม่ได้ทำงานแต่เราก็ยังมีรายได้อยู่ถึงมันอาจจะดูไม่มากแต่มันก็ยังมาช่วยประทัง ค่าใช้จ่ายภาระของครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้คือมันเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งให้กับสมาชิก
เข้าไปให้ความรู้ในการรวมกลุ่ม ส่งเสริมด้านการตลาด และการแปรรูปเป็นอาหารซึ่งบริโภคได้ง่าย เป็นการเข้าไปหนุนเสริมของหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้การรวมกลุ่มของชาวบ้านมีความเข้มแข็ง ช่วยสร้างความมั่นคงของกลุ่มในระยะยาว
มีมากกว่าความต้องการของตลาดนะครับต้องต้องมีการแปรรูปแล้วก็นอกจากนี้เราต้องมีการจัดหาตลาดให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโดยการ ส่งเสริมให้ออกนิทรรศการออกบูธนะให้ ลูกค้านะครับหรือว่ารู้จัก สินค้าของวิสาหกิจชุมชนครับโดยการออกนิทรรศการต่างๆด้วยครับ
ประธานวิสาหกิจชุมชนเพาะเห็ดบ้านป่าแกตกจังหวัดพัทลุงยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าการเพาะเห็ดมีการลงทุนต่ำแต่กลับให้ผลผลิตในเวลาอันรวดเร็ว ส่วนผลผลิตเห็ดสดที่ออกมาก็แทบจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดการบริโภคในพื้นที่ จึงเป็นอีกหนึ่งอาชีพทางเลือกเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับผู้คนในชุมชน สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน